สวัสดีครับ
ไปพี่น้อง ไปเก็บผักมากินกับตำสาหร่ายเนี่ย เก็บผักหมากกระถิน เก็บอยู่ป่าไปกับ
โอ้
ทิดลัก
จัว
ไปพี่น้อง
จัวนะ
เก็บผักแล้วเราก็ไปกินกับตำหมากกระถิน ตำสาหร่าย ยำสาหร่าย ไป แม่ย่าง กำลังย่างไป
ร้อนกว่า
เอา ไปถึงป่าแล้วถ่ายอีกทีนะ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงป่าแล้วพี่น้อง กกไม้ไฮใหญ่ๆ ถึงป่าเก็บผัก เฮ้ย บอกน้อยๆ บ่มาบ่
อยากเล่นเกม
โอ้ ลมเย็นดีดีพี่น้อง เข้าป่าหาเก็บหมากกระถิน หมากกระถินอ่อน ยอดมันก็เอานะลูก หายอดงามๆ ช่วงนี้หน้าแล้งนะ ยอดบ่ค่อยงามมาเลย บ่ได้รดน้ำ
หน้าหนาว
หน้าแล้ง
หน้าหนาว
หาหมากกระถินแก่แล้วไปแกะใส่ตำสาหร่าย กินตำสาหร่ายนะปะเนี่ย นกกระเบา กระเบา ทางระวัง นี่ มาถึงแล้วนี่พี่น้อง นี่เนี่ย หมากกระถิน เก็บหมากกระถินแก่ไปแกะ กินกับส้มตำ แต่วันนี้เขาได้ตำสาหร่าย สั่งสาหร่ายขาวมา หน้าส้มนี่เลย แก่ แก่มันได้แล้วพี่น้อง นี่เป็น เอาอ่อน อ่อน มาถ่ายนู่น
ตัดออกด้วยนะ อันนั้น
อ่อนเลยพี่น้องนี่ เอามาอ่อนไปกินกับ เอามาอ่อนมัน เก็บเอามาอ่อนมัน หมากใหญ่ก็เอาไปแกะ หมากอ่อนก็เอาไปกินกับ โอเค หน้านี้มันเริ่มบ่มาก มาใช่ข้างบนไม่ใช่ลงต่ำเลยไม่หมด แก่บ้างอ่อนบ้าง ตากล้องกับขาไปถึงพี่น้อง กล้องแยงมาพี่เด้อ ส่องมาพี่เด้อ จะตีกันเลยตากล้องเอานิ่งๆนะตากล้องนะ ตากล้องเห็นไหม แนมเห็นอยู่บ่ ถ่ายรออยู่นะลูก นะ คาดว่าน่าจะพอแล้วพี่น้อง ได้ทั้งแก่ทั้งอ่อน
เขาบอกกลับบ้าน
ทีนี้เราก็ไปเก็บยอดมันบัดนี้
เขาบอกกลับบ้าน
เก็บยอดมัน
กลับบ้านก่อนนะ
เก็บยอดมันไปกับ
กับแจ่วแซ่บ
ระวังนะ เอาใส่ถุงมาพี่น้อง เตรียมถุงมาเรียบร้อย นั่นแหละ ฝากด้วยเด้อครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยเด้อ ทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบ
ติ๊กต็อก
ต็อก บ่ได้เล่น มันบ่เป็น
โดนแบนบ่อยนะ เล่นบ่แบน พอโดนแบนบ่อยใช่ปะ
ไปพี่น้อง เฮามานี่ไปเก็บยอดผัก ไปพี่น้อง หาเก็บยอดกระถินก่อน ตายบ่นว่ายุงเยอะเหรอ คงบวกมาตายหมดแล้ว นี่พี่น้อง
ขอไส้เดือนผม
เนาะ
เอาไส้เดือนไปตึกปลาไหม
ไส้เดือนมันออกมาตายแล้ว ง่าย ไส้เดือนตาย ถึงฤดูกาล ยอดมะกระถิน ตักรออยู่นี่ก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อไปเก็บก่อน มาสองคนพ่อลูก ยอดหน้าแล้งบ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง หน้าฝน เยอะแยะเลยผักกระถิน หลายอยู่ หลายครับ เดี๋ยวเอาพอแล้วเอายอดมันอย่างเดียว ส่วนลูกชายบ่นว่ายุงเยอะยุงเยอะเหรอ ไปพี่น้อง
แผลพ่อค่อยไปตุ่มหมดแล้วพ่อ
กลับบ้านนี่
พ่อค่อยมีตุ่มเยอะจัง
ทำนี่ผู้ดี เอาไปหลายกินบ่หมด ไป ออกไปเอา เดินให้มันถูกทางไหมทางนี้มาทางนี้
อะไร
ไปพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายพี่น้อง เข้าป่าเก็บมากระถิน อะไรก็ฝากเด้อครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมเนี่ย เพื่อที่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์นำเขา ผ่านการสร้างรายได้นำเขา ติดตามทางกันเด็ดเอาเพิ่ม ทรายชวนกลับทรายบอกว่ายุงเยอะ
เดี๋ยว
ไป เอาพี่น้องทำนี่แหละ สบายดี